นะฮะเรามาดูปลายสายนะครับ ปลายสายที่น้ำมันตันนะครับ เนื่องจากปลายสายตัวเนี้ยนะครับ มันมีตะกอนนะครับ มาตันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เราเปิดดูครับว่า ตะกอนมันจะเยอะไหมแล้วก็น้ำจะไหลสะดวกกว่าเดิมไหมเพราะน้ำมันไหลได้จำนวนน้อยมากนะครับ หรือว่าไหลพอหิมหีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับโอ้น้ำไหลปิดๆนะ ตอนนี้ไหลปิดๆนะนี่ไหลปิดๆปิดนะฮะ ตันครับเคาะออกนะฮะดูฮะ โอ้โห ตันพอยนะฮะ ตอนนี้ต้องเคาะออกนะครับมีซีลอยู่นะฮะเราต้องเคาะดีๆครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้ฝั่งนู้นเป็นไงฮะโอ้มีน้ำขี้ดินนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ดูฮะ ฝั่งนี้นะครับยังกับน้ำ อีโอวัลติน
โอนตีนเลยครับโอนตีนเลยครับ
อ๋อโอวัลตินคักๆเลยครับท่านผู้ชม ว้ายนะฮะไม่ไหวเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงไอ้กองก็ตันด้วยนะครับไอ้ตรงมิเตอร์ก็ตันด้วยนะครับ ลองหาหาถุงหาถุงมาใส่สีน้ำด้วยนะโอ้โหสีน้ำโอวัลตินเลยครับท่านผู้ชม ปลายสายมันมาตันอยู่นี่นะครับ โอ้โหแย่จริงๆไอ้เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับครับแดงปีลิตเลยนะโอ้ยอาบกันไปได้ยังไงนะครับโอ้โห อาบกันไปได้ยังไงครับเนี่ยหรือว่าใช้กันไปได้ยังไงฮะปลายสายนะฮะเป็นอย่างนี้เลยฮะท่านผู้ชม ดูนะฮะยังกันน้ำกาแฟครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยิ่งกว่ากาแฟอีกนะครับ
โอ้โหยังกับน้ำกาแฟครับ
เดี๋ยวเป็น
นี่มันกาแฟนี่หว่านะฮะโอ้โหแย่ครับท่านผู้ชมครับ แย่มากแย่มากนะฮะนี่นะก็ที่ตันอยู่นะครับโอ้โห ดูครับอีเช็คอะไรเข้าไปตันนะฮะ
นี่ไม่รู้อะไรเลย
เย้เด้ออีเนอะโอ้วันนี้ก็มีนะฮะนี่ฮะมันมันมันอันนี้มันตัวกรองใช่ไหมเนี่ย
ตัวกรองครับตัวกรอง
โอ้โหแต่กรองยังโดนตะกันขนาดนี้เลยเนี่ยโยนขี้ฝุ่นขนาดนี้ฮะโอ้ล้างเลยครับล้างเลยฮะ
ต้องหาน้ำเปิดล้างไว้
ล้างน้ำเปิดล้างเออแต่น้ำยังเป็นขี้โคลนอยู่ครับ
น้ำยังเป็นที่โคลนอยู่ไปไม่ได้นะครับ
โอเคครับดูฮะแย่นะครับท่านผู้ชม นะครับ อยู่บ้านก็เปิดทิ้งกันบ้างนะครับนี่ โอ้
น้ำประปาเข้าสู่ระบบยังขนาดนี้เลย
นี่นะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะปลายสายนะครับตะกอนมันจะวิ่งมาจนสุดปลายสายแล้วถ้าเราไม่เปิดอ่าทิ้งออกนะครับ มันก็ตะกอนก็จะตันอยู่อย่างนี้นะครับ
ทำให้น้ำไม่ ไหลไม่สะดวก
โอ้ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ครับก็ยังเป็นสีกาแฟอยู่นะไม่เคยเปิดทิ้งสักทีนะฮะ นี่ก็ยังเป็นสีกาแฟอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ไหวเลยครับ อ่าหลังจากนี้ก็จะรอจนกว่า ไอ้ตะกอนหรือ น้ำที่เป็นสีเนี่ยนะครับให้มันเป็นสีใสนะครับแล้วก็จะใส่มิเตอร์เข้าคืนนะครับ โอเคครับปรับไปใช้กันที่บ้านได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ